นิทานเรื่องหมาป่ากับลูกแกะ7ตัว กลางป่าใหญ่ที่เงียบสงบมีกระท่อมเล็กๆตั้งอยู่ภายใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ในกระท่อมหลังนั้นมีแม่แกะผู้ใจดีและลูกแกะน้อย7ตัวลูกแกะทั้ง7มีนิสัยแตกต่างกัน แต่สิ่งที่พวกเขามีเหมือนกันคือความรักและเชื่อฟังแม่ ทุกเช้าแม่แกะจะออกไปหาอาหารในป่าแต่ก่อนออกจากบ้านแม่แกะมักจะสอนลูกๆเสมอลูกจ๋าจำไว้นะอย่าเปิดประตูให้ใครนอกจากแม่ถ้าหมาป่าเจ้าเล่ห์มาอย่าหลงกลเด็ดขาด ลูกแกะทุกตัวตอบพร้อมกันด้วยเสียงสดใสได้เลยค่ะครับแม่เราจะระวังตัว แม่แกะยิ้มด้วยความภูมิใจแล้วเดินออกไปทิ้งให้ลูกแกะทั้ง7เล่นกันในบ้านอย่างมีความสุข แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าในเงามืดมีคู่สายตาเจ้าเล่ห์ของหมาป่าแอบมองอยู่ หมาป่าเจ้าเล่ห์ที่เฝ้าสังเกตอยู่หลังพุ่มไม้หัวเราะเบาๆวันนี้ฉันจะได้กินลูกแกะอร่อยๆสักทีมันเดินไปเคาะประตูบ้านลูกแกะแล้วพยายามเลียนเสียงของแม่แกะ ลูกจ๋าเปิดประตูให้แม่หน่อยจ้าแม่กลับมาแล้ว หมาป่าพูดเสียงทุ้มใหญ่คูวี่ลูกแกะหัวหน้ากลุ่มรู้สึกผิดปกติรีบตอบกลับไปเสียงแบบนี้ไม่ใช่แม่ของเราแม่มีเสียงอ่อนโยนไม่ทุ้มแบบนี้ หมาป่าหัวเสียมันรู้ว่าต้องเปลี่ยนแผนมันรีบวิ่งไปกินน้ำผึ้งจากต้นไม้ใหญ่เพื่อให้เสียงนุ่มขึ้นจากนั้นกลับมาเคาะประตูอีกครั้ง ครั้งนี้หมาป่าเปล่งเสียงหวานเหมือนแม่แกะลูกจ๋าเปิดประตูให้แม่เถอะจ้า ลูกแกะเริ่มลังเลแต่ซูซี่ที่ช่างสังเกตพูดขึ้นว่าเดี๋ยวลองให้เขายื่นขาเข้ามาให้เราดูก่อน เมื่อหมาป่ายื่นขาเข้ามาลูกแกะทั้ง7ก็เห็นว่าขาของมันสีดำสนิทต่างจากแม่แกะที่มีขาสีขาว เจ้าไม่ใช่แม่ของเราแม่ของเรามีขาสีขาวต่างหากลูกแกะตะโกนพร้อมกัน หมาป่าโมโหจนตัวสั่นมันรีบวิ่งไปที่ลำธารใกล้ๆเพื่อทาแป้งให้ขาของมันขาวเหมือนขาแม่แกะ ในบ้านลูกแกะเริ่มกังวลกันมากขึ้นจิมมี่ผู้ช่างคิดเสนอแผนเราจะเตรียมกับดักไว้ถ้าเขากลับมาอีกเราจะพร้อมรับมือ ลูกแกะช่วยกันยกก้อนหินจากหลังบ้านมาเตรียมไว้ใกล้ประตูพวกเขาซ่อนตัวอยู่หลังเฟอร์นิเจอร์รอให้หมาป่าปรากฏตัวอีกครั้ง เมื่อหมาป่ากลับมาเคาะประตูพร้อมขาทาสีขาวมันพูดเสียงหวานกว่าเดิมลูกจ๋าเปิดประตูให้แม่เถอะจ้า ลูกแกะไม่ตอบแต่แกล้งทำทีว่าเปิดกลอนประตูเมื่อหมาป่ายื่นหัวเข้ามาลูกแกะทั้งหมดช่วยกันปล่อยก้อนหินหล่นลงมาทับขาของหมาป่า หมาป่าร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดมันพยายามหนีไปแต่ลูกแกะยังไม่วางใจพวกเขาเตรียมไม้กวาดและกระทะขู่จนหมาป่าหนีลับไปในป่าลึก ไม่นานหลังจากเหตุการณ์นั้น แม่แกะกลับมาถึงบ้าน เธอตกใจที่เห็นบ้านรกไปหมด แต่เมื่อเห็นลูกๆทุกตัวปลอดภัย แม่แกะก็โล่งใจ ลูกแกะเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้แม่ฟัง พร้อมโชว์แผนการป้องกันตัว แม่แกะชมลูกๆที่ทั้งฉลาดและสามัคคี ลูกๆทำดีมาก แต่คราวหน้าต้องระวังมากขึ้น หมาป่าเจ้าเล่ห์อาจกลับมาอีก ลูกแกะทั้งเจ็ดพยักหน้าอย่างมั่นใจ เราจะระวังตัวมากขึ้น แม่ไม่ต้องห่วงนะ หลังจากนั้นลูกแกะทั้งเจ็ดก็ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังมากขึ้น พวกเขาเรียนรู้ว่าความสามัคคี และการรู้เท่าทันอันตราย เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้ทุกคนปลอดภัย เรื่องราวของหมาป่ากับลูกแกะ7ตัว กลายเป็นบทเรียนสำคัญที่สัตว์ทุกตัวในป่าเล่าขานกันต่อไปว่า อย่าหลงเชื่อสิ่งที่เห็นหรือได้ยินโดยง่าย และความสามัคคีจะทำให้พวกเราผ่านพ้นอันตรายไปได้
ถ้าชอบนิทานสนุกสนุกภาพสวยๆก่อนนอนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดนิทานเรื่องใหม่ที่จะมาสร้างความสุขให้ทุกค่ำคืนนะคะ